สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
มันก็คือได้ล่ะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าเปียผมให้กัน
เราก็บ่ให้เมาคักแหน่ เมาพอเสียงดี เมาลงๆไปแหม
คุณนายเบิร์ด
เอา รับถวาย
เอาเตยล่าด้วยนี่
มื้อนี้มีรำถวาย
แต่งตัวเตยล่าเนาะ
เตยล่าจะ
โอ้ย โอ้ย ว่าซั่นวะ
เล่นสังของฮอปเล่นจำปากันสิ แต่เตยล่านั่นแหละ
เตยล่าดิ
เขารับจำปา
พร้อมแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
มัดลวกแต่เพิ่นมัดมา
แม่น
นี่ไง นี่ไง
ถ้วยก็มีนะ ถ้วยอยู่นี่นะ ถ้วยนะ
ถ้วยอยู่กับจานนะลูก
ใส่ถุงแล้วยอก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 พันคน
นั่นไงถ้วย แล้วก็ส้วม ส้วม ส้วม ส้วม
โอ้ย
ส้วม ส้วม
ส้วม ผู้ใดสิไปกินส้วมเนาะ
เขาไม่กินกันเหรอคะ
โอ้ย
ส้วม
มากินแล้วเนาะ
ส้วมน่ะยายเวอร์กิน แต่ส้อมเนี่ยพวกเราใช้ตัก
ยายเวอร์สิกินส้วม ส้วม
เป็นหยัง
แต่แล้วพ่อหลอดว่าส้วมนี่ยายเวอร์กินพะนะ
ส้ม ส้ม
ส้วม
โอ้ย บ้านญาติมึงพากินส้วม
ประเด็นนี้อย่างทั้ง เป็นของเขามาออดิชั่นกัน ไปคือแปลกหมู่แท้วะ
คือแปลกหมู่แท้
จังว่านี่แหล้ว
ยูทูบเบอร์อันนี้คือแปลกหมู่แท้
ลำถวายไว้
ฮะ เตยล่ายังวะเว้ย
เตยล่า
เตยกองไว้กองไว้ก็ไปนอน
ยังบ่ได้ใส่หยังเลย
เตยไว้กันบ่
เพิ่นบัดว่าทุ่ม 40 เนาะ
ดีเลย เครื่องหนึ่งเครื่องว่าจะจงไปกินในมื้อเช้า เป็นไปเตยล่าลูกเอ้ย ลงมา มา
แป๊บเดียวเตย
ใส่เลยเนาะ
เอาแกะลูกแกะ
โอ้ ว่าเฮามันยามจังซี่ล่ะใส่เฮา
เออ ก็ใส่น้องใส่นุ่งนี่ล่ะ บ่ใส่น้องใส่นุ่งสิ ใส่
มันมากินน้ำยา
ผู้ใด
น้ำยากะทิ
นี่ยังคือหนังซั่น เด้ใส่ผู้ใดวางสิ วาง วาง วาง
โอ้ย โอ้ย
ไปใส่ผู้ใดโลด
เออ ก็ใส่น้องใส่นุ่งนี่ล่ะ
ไปใส่ผู้ใดโลด
โอ้ เอา พูดขึ้นมา
ไม่
พูดไป
ได้ใส่คือเก่า
เออ ก็ได้ใส่คือเก่านั่นล่ะ ใส่น้องใส่นุ่งนั่นล่ะ แล้วสิซิปแตก โอ้ คือแน่นแต่บุ สุดก็ สุด
สุดมันหดบ่
สุดมันก็หดลง หดลง นี่ล่ะ จะไปหาซักดูนะมันหดลง
ไอ้ซักปีละจักเที่ย
ปีละเทื่อ
บ่แม่นดอก มันเป็นยอยหยังค่ะ อ้ายใหญ่ขึ้น
มา
สุดมันซ้ำเก่าล่ะ
มองนี่มันเป็นจังไหนมันคือมาพ้องขึ้นมองจีฟูเนี่ย
ด้วยเหรอ
มี
หนูทีมดอกไม้แหม่
มือหนักมึงกับว่าไป
ทีมป่วยดอกไม้จริง
ค่ะ
ว่าต้องถามกินเข้าไปแค่ว่าบอกกัน
นั่นเห็นวะ
หนูไปรับเหรอ
บอกเครียดอะไรยางใจเย็น
อย่าง
ว่าต้องถามดูใจเย็น
ได้ล่ำมาจาก
กินเข้าไป
เออ
ใจเย็นกินแล้วไป
ถ้าจะให้ลำก็ให้เวลาบ้าง
นี่ท้ายรถนี่เลย
ต้องให้เวลามาอย่างน้อย2 หรือ 3 วัน
แม่รู้ว่าตาคำอื่นมัน ยัง
โอ้ยแน่น
ผมมีแต่สอง ทางคุณกับมาออดิชั่น
ออดิชั่นเป็นฟังทั้งผลก็ได้ แล้วล่ะบอกศิลปิน ไปรับถวายแล้วล่ะ
อ๋อสอนอะไร
ได้กินแล้ว
ลูกอ่ะ ได้ส่วน และส่วน
ซ้อนส้วมบ่
ก็เป็นดีด้วย
เบื้องบาทนั้นผู้
เขากินน้ำ
ส่วนที่สอง
ตัวที่สอง
แล้วมึงอ่ะลูกกินข้าวกินน้ำแม่
ร้านอยากมาเห็น
พี่เอานี่ดิเออเอ้ยกินข้าวอยู่นั่นลูก ครับผม
อยากเห็นใหญ่
โอ้เอ้ยกินขนมจีนโอ้
จะถ่ายรูปบ่
ใหญ่มาถ่ายรูปใหญ่
เอาดิ
เด็กมาเพิ่นสินอน
เอาเร็ว
ได้ครับ
เรื่องมากเพิ่นสินอนพุ่น
มาหาใหญ่เร็วๆ
คนนะครับ ถ่ายรูปก่อนค่อยกินครับ
ยกมือขึ้นลูก
ไก่นะปีเดียวปีนี้กับมาแหละปีเดียวที่สอง
ถ้าสิเฮ็ดอันท่าใด คนนะ
7 ปี เราบอกจ้ะ บอกมือทางไหน
ทางนี้
4 นิ้ว
อืมข้างนี้มีจักซี
ข้างนั้นมีสี่จ้ะแต่ข้างนั้น
มันจะมีติ่งหน่อยๆเขาเลยตัดออกติ่งที่หาที่ตรงแต่ง
พี่หมอน
ไม่จะทายหรอกเขาอยากทายน้ำลูก เขาอยากได้จะทาย
ดูดิ ข้างนั้นมีซี
แต่ว่าเป็นน้ำซีหมองแล้วน้ำกดหมูเต้าเพิ่นนอนหลับก่อนแม่
มันอยากมามันอยากมาเห็น
อ๋อหนูผ่าแล้ว
ค่ะแต่ว่าค่ะมันเป็นมือติ่งเอาผ่ามันเป็นโค้ง
ไปไทย อยากไปไทยกับลูกมา
นี่ก็น้ำสองแย่เด้จะไปประทงนี้ได้ไงได้แม่เนี่ยใหญ่ลูกขอบคุณใหญ่ขอบคุณค่ะน้ำ เอาไปใหญ่แบบ
นั่นแปดเลย
โอ้คนนะ
อยากเห็นใหญ่ป้าไปแม่ป้าไปแม่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหันทางนี้
ข้างนี้มันเหมือน อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า
ถวายจังโมง
บ้านฮะ
พลังถวายจังโมง
บ่จักได้หัวจักตาเตยล่า
เตยล่าไว้มันแล้วไป
ถ้าเตยล่าได้ดิ แม่นพี่ไปเตยกองไว้กองไว้ก็สิลงมานอนจะได้ความคิด ไปบักอีหล่าคือได้กินบักเล็บแมวแดง
ตรงนี้แหละ
บักเล็บแมวแดง
สตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่
ได้เหรอเนาะเต้นกองไว้กองไว้ก็ไปนอน
ได้อันเดียว
ปากเป็นไง
ว่าเอา
เออ นะครับ ได้กินมาน้อยจังหน่อยก็สิมาไทยอยู่ดีไหม FC พุ่นเพิ่นมาออดิชั่นกันเต็มอยู่ครับพี่น้องข้างหลัง ไอ้ว่าถ้ารับเบิร์ดทุกคนนี่เป็นได้เสียบี้
โอ้ยเต็มวงเพื่อนโชว์แล้ว
พอดีที่พี่ซักบ่มีหอดหมองสิยืน
ป้านี่คือเจ้าคือรอแท้
ไปยืนดู เฮ้ย
ผมเพิ่งเห็นได้เจ้ารอมือนี่
พอดีที่พี่ซักกันสิรอซื้อมือตัวจะสิมาทวงจะได้มือหนึงมือเดียว
เดี๋ยว
พี่แก้มล่ำไหว ล่ำไหว โอเค มันก็เจ้าบ่ทันเลี้ยวอยู่เขาออกมาก่อนหมู่ใช่ปะ ไปนั่งบ่ ไปรีบบ่
ไป
แม่มันเหลือแต่น้ำยาแล้ว ขอบคุณหน้างาน
เอาของผมมาให้ก็ได้
เออแม่ คุณนะครับโอ้ยคุณแมวมาจากเยอรมัน คุณนะป้าด
นี่พยศ นี่น้ำมัน
คุณนะ
ปุ้น นี่มากินกูจะย้ำปอน
บุ้ย ย้ำปอน เอาพี่น้องครับบรรยากาศพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับผม พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับขอบคุณที่รับชมครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยสุขทุกคนครับสวัสดีครับผม